เรื่องที่ดี มันมีอันหนึ่งนะที่ฝรั่งเนี่ยเพิ่งพูดให้ผมได้ยินแล้วผมไม่ค่อยสบายใจเขาบอกว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยอัจฉริยะ สร้างเครื่องมือให้คนโง่ใช้ งั้นผมก็จะกลับมาประเด็นอุปกรณ์ว่าบางทีเนี่ยอุปกรณ์ดีแล้วเนี่ยบางทีเราเราใช้ชีวิตโดยโดยการประมาทมันก็เราพึ่งพาเทคโนมากเกินไปจนบางทีเราไม่ได้ใส่ใจในรายละเอียดของอุปกรณ์ ก็คือเราอาจจะใช้โปรแกรม P ที่โปรแกรมที่เรียกว่าไม่ต้องคิด บางทีเราถ่ายรูปปุ๊บแล้วมันออกมาสวยโดยบังเอิญ เราก็ยึดติดมันจนบางคนถามว่าถ่ายโปรแกรมอื่นได้ไหมโหมดอื่นได้ไหมบอกไม่ได้ โอเค บอกว่าต้องใช้โปรแกรมนี้เพราะถูกใจนะเพราะโดยธรรมชาติของกล้องที่มันเป็น auto เนี่ยโปรแกรม P เนี่ยเขาจะเปิด F ที่กว้างที่สุดถูกไหมยิ่งใช้เลนส์ยาวถ่ายคนยังไงก็สวยอ่าแต่คราวนี้จะบอกว่าโอเค เมื่อมีอุปกรณ์ที่ดีแล้วเนี่ย อ่าบอกว่าความคิดเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ คือถ้าเราถ่ายรูปแค่ แค่เล่าเรื่องให้คนเห็นอย่างที่คนอื่นเขาเห็นเนี่ย ผมว่ามันไม่มีอะไรใหม่ มันต้องเล่าในมุมมองที่คนอื่น เห็นเหมือนเราแต่สิ่งที่เราเล่าแตกต่างกว่าเขาอันนี้สำคัญ
ผมต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับวิทยากรทุกคนที่มานะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณทาง Canon ด้วยนะครับที่จัดเวิร์กช็อปดีๆแบบนี้นะครับแล้วก็ทาง Canon บอกว่าปีหน้ามีแน่นอนนะครับมีแน่นอนสำหรับ Photo Marathon Workshop อย่างนี้ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับต้องเตรียมตัวไว้แต่เนิ่นๆนะครับเวลาที่มี ประชาสัมพันธ์ออกมาแล้วรีบไปสมัครซะไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนนะครับแล้วก็ ฝึกตัวเองให้ดีนะครับตอบโจทย์ให้ชัดเจนนะถ้าท่านได้รับเลือกนะครับท่านก็จะได้มาฝึกอบรม Photo Marathon Workshop อย่างที่ กลุ่มแรกเนี่ยเขาได้ไปฝึกกัน